มาต่อกันกับคลิปต่อมาเลยนะครับกับการรีวิวการ์ดนะครับซึ่งเป็นการ์ดอะไรเรามาดูพร้อมกันเลยนะครับลุย ไปดูเลยนะครับ นี่ นี่ครับเป็นซองของ ซองขนมนะครับ โอ้ นี่นะครับ ใบแรกครับโอ้ มาแล้วครับเทพเจ้ามังกร โอ้ แต่เป็นการ์ดทองนะครับใบนี้เป็นการ์ดทองนะครับ เป็นการ์ดที่จะได้เฉพาะในกรณีที่ ซื้อที่เป็นอัลบั้มนะครับ ต้องเป็นอัลบั้มเท่านั้นนะครับถึงจะได้ การ์ดพิเศษแบบนี้นะครับตรงนี้เป็น เอส พี นะครับ เอส พี ศูนย์สอง เป็นซูเปอร์นะครับ น่าจะเป็นซูเปอร์เลยนะครับ เอส พี Super ใบที่สองนะครับซึ่งแบบนี้มีอยู่ประมาณ เป็นสิบใบอยู่มั้งนะครับแต่ว่าถ้าเป็น เอส พี เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามีกี่ใบนะครับ จะเป็นใบพิเศษนะครับนี่นะครับ เมื่อกี้ก็เป็นนี่คลิปที่แล้วเป็นท่านมังกรแบบนี้นะครับเป็นลายกระจกนะครับแต่อันนี้คือเป็น เป็นการ์ดทองนะครับโอ้ลืมไปขออภัยครับเดี๋ยวดูทีละใบนะครับ นี่เป็นการ์ดทองนะครับซึ่งเหมาะแก่การสะสมเป็นอย่างยิ่งแต่ว่าอันนี้รู้สึกจะจะงอหน่อยนะครับนี่งอนะครับงอมา ไม่เป็นไรครับโอเค ใบแรกนะครับนี่สำหรับคลิปนี้ก็คือเป็น เทพเจ้ามังกรอีกแล้วนะครับ นี่นะครับสวยงามครับเป็น เทพเจ้ามังกรนะครับการ์ดทองแล้วก็ข้างในจะเป็น เขาเรียกลายอะไรเม็ดฝนหรือไข่ปลาไม่แน่ใจนะครับ นี่นะครับ อ่ะไปดูใบต่อไปกันเลยครับ ใบต่อไปเป็นลายมหาชนเหมือนกันนะครับโอ้นะครับเป็น เป็นทรังนะครับ เป็นทรังฟันเซลนะครับ นี่ทรังในอนาคตนะครับ นี่ทรัง กับเซลอ่าฟริเซอร์ขออภัยครับทรังกับฟริเซอร์นะครับนี่นะครับ รูปนี้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นลายเดียวกันนะครับเป็นการ์ดทองแล้วก็ลายจุดๆแบบนี้เหมือนกันเลยนะครับ สวยงามไม่แพ้กันเลยนะครับสวยงามคนละแบบนะครับ สวยงามมากๆครับทรังนะครับกับฟริสอ่ากับฟริเซอร์นั่นเองนะครับไปดูใบต่อไปครับนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นโงกุลนะครับ นี่กับเพื่อนพ้องนั่นเองนะครับ ใบนี้แลอบอุ่นมากนะครับแลใสๆนะครับ Dragon Ball Z นะครับยุคแรกๆเลยนะครับอันนี้น่าจะเป็น อยู่ที่ไหนเอ่ยไม่แน่ใจ เพิ่งมาที่ดาวนาเมกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับมีแคปซูลด้วยนะครับ เป็นยานนะครับ โอเคอันนี้เป็น เอส พี เอส พี ศูนย์ห้า นะครับศูนย์ห้าอันนี้ศูนย์ห้านะครับใบเมื่อสักครู่นี้เป็น เป็นอะไรเอ่ย อันนี้เป็นศูนย์สี่นะครับอันนี้ศูนย์สี่ อันนี้ศูนย์ห้านะครับส่วนใบแรกนะครับเป็น ศูนย์สองนะครับศูนย์สองครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันสามใบนะครับ สวยงามทุกใบครับเหมาะแก่การสะสมเป็นอย่างยิ่ง นะครับดราก้อนบอลนะครับตั้งแต่ นะครับยุคแรกๆเลยนะครับ จนคนยุคแรกๆนั้นอายุก็ ห้าสิบหกสิบ ไปแล้วก็มีนะครับ นี่นะครับ เด็กรุ่นใหม่ก็รู้จักเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับนี่นะครับสวยงาม ทุกใบเลยนะครับสวยงามทุกใบเลย นี่นะครับ สวยงามมากๆครับ เดี๋ยวบางนิดนึงครับ โอเคนะครับนี่ นี่เป็นการ์ดโอเดนย่านะครับ เด็กหนวดโอเดนย่านะครับเด็กหนวดแน่นอนครับ เด็กสมัยก่อนมีหนวดแล้วนะครับในสมัยนี้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ เท่านี้เลยนะครับหนึ่ง สองและสาม รอติดตามกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ